เอ็ม เค สิบสามสายฝนวัฒนาจากเมืองต้นเพิง
ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสำหรับห้าคนทำอิฐของพวกเราต้องบอกว่าเหลืออีกห้าหมายเลขเท่านั้นที่จะได้ไปต่ออย่าลืมว่าหมายเลขในดวงใจของท่านมีกันแล้วหรือยังมักหมายเลขไหนมาส่งกำลังใจแห้งๆขอเสียงดังๆอีกหนึ่งครั้งได้บ่และคนที่หกได้แก่หมายเลขได้แก่หมายเลข เอ็ม เค เอ็ม เค เก้า คำหาจันตกรจากเมืองห้วยทราย
และสำหรับคนที่ผ่านเข้ารอบคนต่อไปเป็นคนที่เจ็ดได้แก่เลขหมายเลขไหนหมายเลข เอ็ม เค ห้า แพรพลอยไพลินอุดมฤทธิ์จากเมืองห้วยทราย
ข้าพเจ้าเริ่มรู้สึกตื่นเต้นนำกันแล้วเพราะว่าจะเหลือเพียงแค่สี่หมายเลขของภายนอกอีกสามหมายเลขเท่านั้นที่จะได้ไปต่อในโอกาสนี้เพื่อลุ้นสำหรับรางวัลนางสาวดอกงิ้วหวานประจำปี สองพันยี่สิบห้า และคนที่แปดได้แก่หมายเลขหมายเลข เอ็ม เค ใดได้แก่หมายเลข เอ็ม เค เอ็ม เค สิบแปด ลักษมีพรหมจันทร์จากเมืองห้วยทรายแสดงความยินดีและเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งเจ้าเหลืออีกสองหมายเลขเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ
และผู้ต่อไปที่ได้ผ่านเข้ารอบเป็นคนที่เก้าได้แก่หมายเลขหมายเลข เอ็ม เค เจ็ด บุญเทียนเพลงอรุณจากเมืองห้วยทราย
วินาทีนี้หลายคนนี่เริ่มนั่งบ่ติดตั้งแล้วตอนนี้หมายเลขสุดท้ายที่จะได้ไปต่อในรอบนี้รอบสิบคนสุดท้ายผู้ที่สิบได้แก่หมายเลขหมายเลขใดหมายเลขใดและคนที่สิบที่ผ่านเข้ารอบสิบคนสุดท้ายได้แก่หมายเลข เอ็ม เค เอ็ม เค สาววีดอนแก้วพงศิษฐ์จากเมืองปากท่า
เจ้า และนี่ก็คือสิบคนที่ผ่านเข้าห้องขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่ง แต่เรายังมีอีกหนึ่งรางวัลเราจะประกาศในช่วงต่อไปเนาะเพราะว่าจะเป็นการโหวตจากบรรดามวลชนนั่นเอง
แม่นแล้วก็คือรางวัลขวัญใจมหาชนหลายๆท่านที่ได้ร่วมเป็นคณะกรรมการโหวตให้น้องจนได้ผ่านเข้ามาเป็นอีกหนึ่งรางวัลก็คือรางวัลขวัญใจมหาชนในปัจจุบันนี้และก็จะได้ผ่านเข้ารอบเป็นคนที่สิบเอ็ดโดยอัตโนมัติ
หมายเลขใดเนาะหมายเลขใดเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งผลคะแนนนำกันเนาะว่าหมายเลขไหนจะได้ผ่านเข้าห้องในตอนนี้พร้อมบ่อ่าถ้าว่าพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านเบิ่งผลคะแนนโหวตถึงด้านหน้าจอได้เลยเจ้า
และนี่ก็คือรางวัลขวัญใจมหาชนได้แก่ได้แก่หมายเลข เอ็ม เค สาม ไฟแสงประจันจากเมืองต้นเพิงแสดงความยินดีนำพันถึงพลังกันและนี่ก็คือรางวัลขวัญใจมหาชน
ขอแสดงความยินดีด้วย
อีกหนึ่งครั้งเจ้ามาฮอดวินาทีนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้รับรู้เกี่ยวกับผลคะแนนแล้วสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ครับการสนับสนุนโดยบริษัท D Modeling Star Academy ข้าพเจ้าขออนุญาตถือเป็นเกียรติเรียนเชิญท่านนางลินดาผลพิรัตน์ผู้อำนวยการบริษัท D Modeling Agency และ Star Academy ในการมอบรับสำหรับรางวัลนางสาวขวัญใจมหาชนขอเรียนเชิญ
เจ้า เนาะต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับน้อง เอ็ม เค สามเนาะที่ว่าสามารถญาติคะแนนโหวตมาได้หลายที่สุดนั่นเอง
นาทีนี้ก็ต้องยกให้ว่าเป็นวินาทีที่หลายคนจะได้ติดตามรับชมสมหน้าของผู้เข้าประกวดและนี่ก็คือรวมกันทั้งหมดเป็นท็อปสิบเอ็ดของนางสาวดอกงิ้วบานประจำปี สองพันสิบห้า ขอเสียงตบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งด้วย
เจ้าและน้องๆทั้งหมดที่เขามาประกวดถือว่าเห็นสุดความสามารถและเก่งทุกคนเลยเนาะ
แสดงความขอบใจอีกหนึ่งครั้งมายังทานนางลินดาพุนพิรัตน์ผู้อำนวยการบริษัท D Modeling Agency และ Star Academy ในการมอบภาพสำหรับรางวัลพิเศษกับพวกเราและนั้นขอเสียงตบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งให้กับน้องๆที่ยังเหลือด้านหลังของพวกเขาเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเชื่อว่าน้องๆนี่ก็เต็มที่กับทุกๆวินาทีก็เสียงตบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งด้วยให้กับน้องๆที่ยังเหลือนี่ก็คืออีกหนึ่งก้าวของความฝันเชื่อว่าบ่เฉพาะแต่ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งภายในโครงการของนางสาวดอกงิ้วบานประจำปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบห้า แต่ยังได้มิตรภาพที่ดียังได้หลายๆอย่างจากทางโครงการของพวกเขาและก็ร่วมเป็นอีกหนึ่งโอกาสในการสานฝันให้กับตัวเองในเวทีของการประกวดคน
ถึงว่ากติกาของเราก็คือจะให้ นางสาวทั้ง สิบเอ็ด หมายเลขนี้แสดงทัศนคติตามหัวข้อที่ได้เอิ้นว่า keyword เนาะซึ่งจะมีเวลาให้ หกสิบ วินาที ก็ถือว่าจะให้น้องๆได้แสดงทัศนคติความคิดของตัวเอง
แม่นแล้ว ซึ่งต้องบอกว่า keyword เขาจะอ่านให้หนึ่งรอบ และน้องๆจะมีเวลา หกสิบ วินาทีในการตอบเพื่อแสดงทัศนคติของตัวเองต่อคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและพร้อมด้วยบรรดากองเชียร์ของพวกเราเนาะก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วาระต่อไปในการตอบ keyword หรือแสดงทัศนคติของน้องๆที่ได้ผ่านเข้ารอบสิบคนอ่าสิบเอ็ด คนสุดท้ายของ เอ็ม เค หก สุพรรษา อย่าลืมว่าน้องจะมีเวลา หกสิบ วินาทีเจ้า วินาทีต่อไปข้าพเจ้าสิขออนุญาตเพิ่มเติมในการนำเสนอเพื่อพาทุกคนมาติดตามรับชมในห้องแสดงทัศนคติหรือ keyword ของผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบ สิบเอ็ด คน